Stop, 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 stop.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HitzTheme Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่ใน playlist ของ RakreanJ4 กันต่อนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการติดตั้งนะครับ ในเรื่องของตัว WebKit ของตัว RakreanJ4 กันนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ลูกค้าที่ทำการสั่งซื้อ Template กับทางเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ เมื่อทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ทางเราจะส่งมอบไฟล์ให้ลูกค้าได้ทำการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งไฟล์ดาวน์โหลดนั้นนะครับ ในนั้นจะมีอยู่ สาม ไฟล์ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการติดตั้งนะครับ RakreanJ4 กันนะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปติดตามชมกันได้เลยครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการติดตั้งนะครับเทมเพลต RakreanJ4 กันนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ทำการสั่งซื้อนะครับ RakreanJ4 ไปแล้วนะครับ ทางเราก็จะส่งในเรื่องของลิงก์ดาวน์โหลดตัว Rakrean WebKit อ่า RakreanJ4 WebKit ไปให้นะครับ หลังจากที่ลูกค้านะครับได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ที่ทางเราส่งไปให้แล้วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์เป็น RakreanJ4 WebKit แบบนี้นะครับ ให้ลูกค้านะครับหรือเพื่อนๆนะครับทำการแตกไฟล์นี้ออกขึ้นอออกมาก่อนนะครับคลิกขวานะครับ แล้วก็ extract ไฟล์นะครับ โอเค เมื่อแตกไฟล์มาปุ๊บจะได้โฟลเดอร์นะครับที่ชื่อเดียวกับตัวไฟล์นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ในนี้ก็จะมีอยู่ สาม ไฟล์ด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง จะเป็นในเรื่องของตัว RakreanJ4 Quick Start นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัว Joomla นะครับที่ติดตั้งพร้อมข้อมูลนะครับ รวมถึง extension ต่างๆเนี่ยทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับ หรือว่าลูกค้าสามารถนำไปนะครับทำเป็นเว็บใหม่ได้เลยนะครับ เพียงแค่นำไปติดตั้งนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนข้อมูลเป็นของลูกค้าเท่านั้นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือเป็น RakreanJ4 ตัวนี้จะเป็น Template เฉพาะ Template อย่างเดียวนะครับนำไปใช้ในเรื่องของเว็บเดิมนะครับ ที่เพื่อนๆทำการอัปเกรด หรือว่าลูกค้าทำการอัปเกรดมาแล้วเนี่ยเป็น เจ สี่ เรียบเป็น Joomla สี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ Template ตัวนี้นำไปติดตั้งนะครับ แต่แต่ที่สำคัญนะครับก็คือโดยหลักแล้วนะครับ แนะนำว่าควรที่จะติดตั้งในเรื่องของตัว Quick Start เนี่ยเป็นต้นแบบนะครับ หรือว่าเป็นแนวทางในการกำหนด extension นะครับ หรือกำหนดค่าต่างๆเนี่ยตาม position หรือตำแหน่งต่างๆของโมดูลให้เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเราจะสามารถดูตัว Quick Start เนี่ยเป็นแม่แบบนะครับ เมื่อเทียบกับตัวเว็บเก่าหรือเว็บเดิมของลูกค้านะครับ เพื่อที่จะให้เวลาเราทำออกมาเนี่ยการจัดตำแหน่งหรือว่าการกำหนดค่าต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าสำหรับคนที่ทำใหม่เลยก็คือใช้ในเรื่องของตัว Quick Start ได้เลย แล้วก็ดูคลิปในเรื่องของตัว Position หรือว่า option ต่างๆนะครับ เพื่อประกอบในการปรับเปลี่ยนตัวข้อมูลเดิมนั่นเองนะครับ อีกอันหนึงก็คือเป็น RakreanJ4 Guide ก็จะเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับที่จะมีในเรื่องของ user password ที่เข้าสู่หลังบ้านนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับการไปดาวน์โหลดในเรื่องของ extension เวลาเราใช้กับตัวเฉพาะ template นะครับ เพราะว่าทางเรานะครับไม่ได้แนบไฟล์สำหรับในเรื่องของตัว extension มาให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ดังนั้นเราจะส่งในเรื่องของลิงก์ต่างๆเนี่ยให้กับเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าเนี่ยนำคลิกเพื่อไปไปดาวน์โหลดในเรื่องของตัว extension นั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว extension เนี่ยถ้าเราดาวน์โหลดจากผู้ผลิตเนี่ยเราก็จะได้เวอร์ชันล่าสุดมาด้วยนะครับโอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมา สอนการติดตั้งกันนะครับ อันดับแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็นเฉพาะ template ก่อนก็ได้นะครับอ่า template คือตัวนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าสู่หลังบ้านนะครับอ่าหลังบ้านของตัว Joomla สี่ แบบนี้นะครับ ก็ไปในส่วนของตัวที่เป็นการติดตั้งนะครับ ก็ไปที่อ่า System แบบนี้นะครับ มาที่ Install ในส่วน Install นะครับ เลือกที่อ่า Extension นะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดมาที่ไฟล์นะครับที่เราทำการแตกไฟล์แล้วเมื่อกี้นะครับ ลากไฟล์ตัวนี้นะครับ หรือว่าเราจะ browse จากตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าเราลากไฟล์ตัวนี้นะครับ ลากลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ สังเกตตรงนี้นิดนึงในเรื่องของไฟล์ upload size นะครับ ถ้าเกิดมีขนาดเล็กเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใหญ่มากเนี่ย เราต้องไปปรับในเรื่องนี้ก่อนนะครับ ในหลายคลิปผมแจ้งในเรื่องของการวิธีการปรับไว้แล้วนะครับ ลองกลับไปดูอีกทีหนึ่งทีนี้เราลองลากไฟล์ตัวนี้เข้ามาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งในเรื่องของตัว Rakrean เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆที่ผมแจ้งไว้ให้ แล้วก็มีในเรื่องของตัว position นะครับที่ผมแจ้งอยู่ในตัว template ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็ให้เราไปที่ system นะครับ จากนั้นมาที่ site template style นะครับอ่า site template style แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะทำการปรับนะครับให้ตัว RakreanJ4 เนี่ยเป็น default ของตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็คลิกที่ในส่วนของตัวปุ่มตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นดาวที่แถวของตัว RakreanJ4 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น default แล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆคลิกไปดูที่หน้าเว็บไซต์ในตอนนี้เลยนะครับ ถ้าคลิกไปปุ๊บแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าหน้าเว็บไซต์จะยังไม่ขึ้นอะไร เพราะว่าเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าเนี่ยต้องทำการใส่ในเรื่องของ serial code ก่อนนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปในตัวของ RakreanJ4 นะครับ จากนั้นไปในส่วนของแท็บ serial code ในส่วนนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่เรื่องของ serial code ในที่นี้ก็จะเป็น HitzTheme แบบนี้นะครับ ก็สามารถจะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ จริงๆมันก็จะเป็นอักขระเป็นตัวอักษรหลายๆแบบนะครับที่ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ว่าในตัวอย่างผมใส่เป็น HitzTheme แบบนี้ให้ดูนะครับ จากนั้นก็ทำการเซฟนะครับ ให้กลับมาที่ในส่วนของตัวหน้าเว็บไซต์อีกทีหนึ่งลอง refresh อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อ template เนี่ยก็แสดงผลที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ดังนั้น หลังจากนี้ก็คือให้เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าเนี่ยนะครับติดตั้งในเรื่องของตัว Quick Start แล้วก็ดูเทียบกันระหว่างตัวงานเดิมกับตัว Quick Start ว่าผมกำหนดในเรื่องของ Quick Start แต่ละตำแหน่งยังไงบ้างนะครับ ก็มาทำการนะครับกำหนดในเรื่องของ Position ตำแหน่งโมดูลต่างๆ หรือว่าต้องไปดาวน์โหลดก็คลิกในเรื่องของตัวไกด์นะครับดาวน์โหลด Extension มาติดตั้งได้เลยนะครับ ในส่วนนี้โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อ Quick Start บ้างนะครับ ตัว Quick Start เนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการ Attach นะครับ ในส่วนของตัว Quick Start ได้เลยนะครับอ่าเรา Attach แบบนี้นะครับ หรือถ้าบางคนนะครับอาจจะ Copy ไฟล์นี้ไปไว้ในโฟลเดอร์ Web Server ได้เลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวก แต่ว่าในที่นี้ผมจะแตกไฟล์จากโฟลเดอร์ที่เก็บตัวไฟล์หลักเลยนะครับอ่าตอนนี้เราก็จะได้โฟลเดอร์ที่เป็น RakreanJ4 Quick Start ใช่ไหมครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเห็นตัวไฟล์ทั้งหมดนะครับที่เป็นของ Joomla ด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็ให้เรา Copy ในส่วนของ RakreanJ4 Quick Start ตัวนี้ที่เป็นโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นนะครับนำไปวางนะครับในเรื่องของตัวที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆนะครับอ่า htdocs นะครับ จากนั้นผมก็วางไฟล์ลงไปนะครับอ่าอ่าวางโฟลเดอร์ลงไปนะครับโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่าใกล้เสร็จแล้วโอเคทีนี้โฟลเดอร์ที่เรา Copy มาก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ของตัว htdocs ของเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับ ถ้าถ้าเป็นเว็บจริงอ่ะถ้าเป็นเว็บออนไลน์จริงนะครับ ก็ทำการใช้โปรแกรมพวก FileZilla นะครับ อัปโหลดเฉพาะไฟล์ข้างในนะครับ ไปวางในไว้ไว้ใน public เอช ที เอ็ม แอล ของ hosting จริงๆนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวชื่อโฟลเดอร์นี้นะครับอ่ะสมมติว่าเป็น เอ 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 แบบนี้สมมติว่า เอ เอ คือชื่องานหรือชื่อหน่วยงานนะครับของตัวเว็บไซต์นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้สมมุตินะครับ ผมเป็น เอ เอ แบบนี้ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเรียกนะครับในส่วนของตัว localhost ขึ้นมาเปิด service เขาก่อนนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ localhost นะครับอ่าจากนั้นก็พิมพ์ เอ เอ แบบนี้นะครับอ่า enter นะครับ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการอ่า reinstall หรือว่าการติดตั้งนะครับ ในส่วนของตัว Quick Start นะครับ ก็คลิก next ในส่วนนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นในส่วนนี้นะครับก็ให้เรากำหนดนะครับ ชื่อของ Database Server โดยทั่วไปของตัว Web Server ก็จะเป็น localhost นะครับ username password นะครับของตัว พี เอช พี MyAdmin นะครับ โดยหลักก็จะเป็น root นะครับ แล้วก็ password ที่เพื่อนๆได้กำหนดเอาไว้นะครับ ชื่อนะครับตารางฐานข้อมูลนะครับ หรือชื่อ database นะครับอ่านี่ผมก็ตั้งชื่อตามหน่วยงานก็ได้เป็น เอ เอ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ prefix อันนี้เราก็ใช้ตามที่เขากำหนดมาก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ จากนั้นคลิก next ได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นการ reinstall database เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น next step นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเปลี่ยนที่หลังบ้านก็ได้เหมือนกันในส่วนนี้ แล้วก็ next ได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้เขาก็ให้เรา remove ในเรื่องของ install directory นะครับ อ่า เราก็ remove อ่า เมื่อ remove เสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่า visit your site front end ก็คือไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับ อ่า เราคลิกได้เลยนะครับ อ่า เท่านี้นะครับเราก็จะได้ในเรื่องของตัว Quick Start นำมาติดตั้งแล้วนะครับ แต่ถ้าจริงๆ ในส่วนของตัวที่เป็นไฟล์จริงๆ เนี่ยเวลาเรามาดูหน้าเว็บไซต์เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นนะครับลูกค้าต้องไปทำการใส่ serial code นะครับในหลังบ้านก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าเว็บไซต์แบบนี้ให้นะครับ แต่นี้เป็นตัว demo นะครับ ซึ่งผมทำ serial code เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ในส่วนของตัวที่เป็น Quick Start นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์ที่ลูกค้าได้รับจริงๆต้องใส่ในเรื่องของ serial code ด้วยนะครับ เท่านี้เองเราก็จะได้ในเรื่องของตัว Quick Start แบบง่ายๆแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่หลังบ้านนะครับ พิมพ์ administrator นะครับ อ่า administrator นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ pass user password ตาม RakreanJ4 Guide นะครับ ที่เพื่อนๆทำการแตกไฟล์ออกนะครับ ก็จะมี user และ password อยู่ในนั้นนะครับ เราก็ใส่ไปเป็น admin นะครับ แล้วก็ password นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับอ่าใส่ไปนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ login นะครับอ่าเท่านี้เราก็สามารถเข้าสู่หลังบ้านนะครับ เพื่อไปจัดการในเรื่องของตัวข้อมูลนะถ้าเป็นเว็บใหม่ หรือจะไปดูตำแหน่งต่างๆ หรือว่าจะดูข้อมูลต่างๆ ที่ผมกำหนดไว้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ โอเค ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสำหรับในเรื่องของการติดตั้งนะครับ ตัว RakreanJ4 นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไปด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอีกทีหนึ่งโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม สวัสดีครับ